กลับมาในวันนี้มันต้องใหญ่ มันต้องเต็ม เอาให้จุใจกันไปเลยครับผม และของที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ครับผมก็เป็น gaming set จากแบรนด์ Thermaltake ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ headset คีย์บอร์ดโต๊ะตัวนี้ และเจ้าเก้าอี้ตัวเก่งตัวนี้ฮะ EP นี้จะเด็ดขนาดไหนจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวไปติดตามกันเลย มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลย นั่นก็คือเจ้า Gaming Desk สุดสวยตัวนี้นั่นเอง Argent P900 Smart Gaming Desk เขาเนี่ยไม่ได้ Gaming Desk ธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่ว่าเป็น Gaming Desk ที่ออกแบบโดย FA Studio Porsche กันเลยทีเดียว สตูดิโอของเขาเนี่ยออกแบบแต่ของล้ำยุคล้ำสมัย และพอเขาได้ลงมาจับตัว Gaming Desk ด้วยตัวเองเนี่ย มั่นใจได้เลยว่า Gaming Desk ตัวเนี้ยจะต้องไม่ธรรมดาแน่นอน ซึ่งพื้นที่การใช้สอยของเจ้าโต๊ะตัวเนี้ยไม่ได้มาน้อยๆกันเลยทีเดียว เยอะมากๆนะครับผมเหมาะแก่การ set up ชุดเต็มชุดใหญ่ลงมาที่เจ้าโต๊ะ Gaming Desk ตัวนี้กันเลยทีเดียว และที่สำคัญเนี่ยเขารองรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโล โอ้โห ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อฮะว่ามองเห็นเป็นโต๊ะอย่างเงี้ย แต่จะสามารถแบกรับน้ำหนักได้มากขนาดนั้นครับ เจ้าตัว Argent P900 Smart Gaming Desk ตัวนี้นะครับ สามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ตามที่ชอบกันเลยทีเดียว และที่สำคัญยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นสีสันสวยงามที่สามารถปรับได้ Gaming Desk ตัวนี้นะครับ สามารถควบคุมผ่าน mobile application ซอฟต์แวร์ TTRGB Plus 2.0 ได้อีกด้วย ซึ่งแน่นอนกันเลยครับ ความสะดวกสบายในการปรับเนี่ยดีมากๆเลยครับผมไม่ต้องขยับตัวไปปรับอะไรขนาดนั้นเลย สามารถครบจบที่มือเรา ก็สัมผัสของผมนะฮะจากการที่ได้ใช้งานเจ้า Gaming Desk ตัวนี้จริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยคือจุดเด่นของเขาเลย พื้นที่ใช้สอยให้มากว้างมากๆครับ เหมาะมากๆกับคนที่มี setup ของเยอะๆ ซึ่งผมคิดว่าผมเป็นหนึ่งคนที่มีของเยอะมากๆกับอุปกรณ์ gaming gear แต่พอมาอยู่ที่โต๊ะตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันพอดีมากๆครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นเลยที่ผมชอบมากๆ คือการปรับโดยที่ใช้ mobile application ได้ ซึ่งการที่จะปรับสูงปรับต่ำหรือว่าปรับแสงตามที่ผมต้องการเนี่ยสามารถครบจบที่เดียวโดยที่ผ่านสมาร์ทโฟนของผม ใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยต้องการ setup ใหญ่ ๆ หรือว่ามี gaming gear ที่เยอะมากๆ มีอุปกรณ์เสริมเยอะๆ ก็แนะนำว่าให้ไปหาเจ้า Gaming Desk ตัวเนี้ยมาลองใช้งานดูนะครับ แกะกล่องมาครั้งแรก ผมบอกได้เลยว่าเก้าอี้ตัวเนี้ยโคตรเท่ Argent E700 Gaming Chair นั่นเอง ซึ่งเจ้าอี้ตัวนี้นะฮะก็ออกแบบโดย FA Studio Porsche เช่นเคยเหมือนกับเจ้าโต๊ะ Gaming Gear เจ้าดีไซน์ของเก้าอี้ตัวเนี้ยโฉบเฉี่ยวเนี่ยมาแน่นอน ดุดันและรู้สึกว่ามีพลังในตัวเดียวครับ และเจ้าเก้าอี้ High End ตัวนี้นะครับ ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาของมัน แต่วัสดุของมันเนี่ยยังดีมากๆอีกด้วย เพราะว่าทำจาก Memory Foam อย่างหนากันเลยทีเดียว อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่า Memory Foam เนี่ยนั่งแล้วก็รู้สึกว่ามันสบายมากๆเลย แถมยังจดจำสรีระของเราได้อีกด้วยนะครับผม และหนังที่เขาให้มาทั้งหมดนะครับผม ขอย้ำว่าทั้งหมด เป็นหนังแท้แน่นอน และที่สำคัญกว่านั้น มันให้ feel เหมือนกับผมได้เอาตัวเองเนี่ยหย่อนก้นลงไปนั่งในรถสปอร์ตกันเลยทีเดียวครับผม ความรู้สึกจากการใช้งานจริงๆกับเก้าอี้ตัวนี้นะฮะหนึ่งเลย ผมรู้สึกว่าผมได้เอาตัวเองเข้ามาอยู่ในเก้าอี้ระดับ High End ที่แท้จริงกันเลยทีเดียว สัมผัสที่ผมได้มาเนี่ยบอกเลยว่านุ่มลึก เป็นสัมผัสที่เหมือนที่เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปนั่งในรถ Porsche กันเลยทีเดียวครับ สบายมากๆเลยนะฮะสำหรับการนั่งค่อนข้างที่จะรองรับสรีระของผมได้อย่างดีกันเลยทีเดียว และที่สำคัญ พอเป็นเก้าอี้ระดับ High End เนี่ย ก็ย่อมมากับราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้สูงจนเกินเอื้อมแน่นอน ตัวผมเนี่ยเป็นคนที่มี setup คอมพิวเตอร์เยอะมากๆ พอมีเก้าอี้ตัวเนี้ยมาลงด้วยอ่ะผมรู้สึกว่ามันเข้ากันมากๆครับ ไปต่อกันเลยนะฮะ กับเจ้าตัว Urgent M5 Mouse Wireless ตัวนี้นะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะฮะเป็นเมาส์ไร้สายดีไซน์ไม่ธรรมดานะครับผม และที่สำคัญถูกออกแบบโดย FA Studio Porsche อีกเช่นเคย เจ้าดีไซน์ของเจ้าเมาส์ตัวเนี้ยเท่เรียบหรู ทาง Thermaltake เขาออกแบบมาเนี่ยให้เหมาะสมกับการใช้งานกับเกมทุกประเภทกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น MOBA FPS MMO RPG เจ้าเมาส์ตัวเนี้ยรองรับการใช้งานทุกรูปแบบทุกสนามรบของเพื่อนๆกันเลยแน่นอน ที่สำคัญนะฮะ เจ้า Argent M5 ตัวเนี้ยมีความแม่นยำที่สูงมากๆ เขาบอกกันว่าเจ้าเมาส์ M5 ตัวเนี้ยสามารถตัดสินแพ้ชนะเกมกันได้เลยทีเดียวนะครับผม หลังจากที่ผมใช้งานเมาส์ตัวนี้มานะฮะ ซึ่งเจ้าเมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์ทรง balance ที่รู้สึกว่าเข้ามือผมมากๆเลย มีน้ำหนักกลางๆนะ ไม่ได้เบาเกินไป แต่ว่าไม่ได้หนักจนเกินไปครับผม สามารถใช้งานได้ดีเลย แล้วก็พอใช้งานจริงตอนเล่นเกมเนี่ยรู้สึกว่ามันโอเคนะ เซ็นเซอร์มันแม่นยำมากๆครับผม แบบมันละเอียดอะคมมากครับ และเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับผมคิดว่าเป็นเมาส์ที่เหมาะสมกับผู้ใช้งานทุกประเภทกันเลยทีเดียว เรามีเมาส์แล้วจะไม่มีคีย์บอร์ดได้ยังไงฮะ นี่ เรามาดูกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าตัว Urgent K5 คีย์บอร์ดตัวนี้ครับผม การดีไซน์ของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ยังถูกออกแบบโดย FA Studio Porsche อีกเช่นเคยนะครับ เห็นได้เลยนะครับผมว่าดีไซน์เนี่ยสวยงามและเรียบหรูเข้าเซตกับเมาส์ตัวเมื่อกี้เลยนะฮะทุกคน และวัสดุที่ใช้นะครับผมก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ และก็เคลือบสีด้วยสีไทเทเนียม สวยงามมากๆเลยครับผม และที่สำคัญนะฮะยังมีลูกเล่นแสง RGB 360 องศาอยู่ใต้ปุ่มอีกด้วย นี่ครับ มองเข้ามาจะเห็นได้ว่าความสวยงามของแสงสีใต้ปุ่มเนี่ยชัดเจนมากๆครับสำหรับคนที่ชอบสีสันสวยงามจากคีย์บอร์ดเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลย และที่สำคัญนะครับผมแสงสีจากปุ่มเนี่ยฮะยังสามารถปรับได้ตามใจผู้ใช้กันอีกด้วย ครับผมก็สำหรับการใช้งานจริงของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะฮะเรียกได้ว่าสัมผัสเนี่ยนุ่มลึกมากๆเลยผมชอบครับผมชอบสัมผัสในการกดปุ่มต่างๆของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะฮะดีมากๆเลย แล้วก็ตัวของหน้าคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นอลูมิเนียมเคลือบสีไทเทเนียมให้ความรู้สึกแข็งแรงมากๆเลยนี่จะดูได้เลยจากดีไซน์ของเขาฮะดูจากไกลๆก็รู้สึกถึงความแข็งแรงและที่สำคัญกว่านั้นเขายังมีลูกเล่นต่างๆที่ให้มาด้วยแผงควบคุมครับผมตรงนี้สะดวกมากๆเลยสามารถควบคุมปรับ volume เสียงได้จากปลายนิ้วตรงนี้เลยและยังมีโหมด gaming อีกด้วยและยังสามารถปรับไฟแสงได้เพียงแค่กดปุ่มที่คีย์บอร์ดเลยฮะตรงสายเนี่ยเป็นสายถักอย่างดีกันเลยนะครับผมสายถักแบบพรีเมียมมากๆและยังมี keycap ที่ซีลสุญญากาศมาอย่างดีมาให้อีกด้วยแล้วก็มี keycap remover มาให้ด้วยก็คือครบเครื่องกันเลยทีเดียวฮะในตัวเดียวก็มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับผมกับการรีวิว gaming set จากแบรนด์ Thermaltake ชิ้นสุดท้ายของวันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเอง Urgent H5 Wireless Headset ครับผม ก็ยังคงเป็นหูฟัง Headset ไร้สาย และมีความเท่และโฉบเฉี่ยวจาก FA Studio Porsche เช่นเคยฮะเขายังให้ระบบการใช้งานเสียง Surround DTS รุ่นใหม่ X Version 2.0 และยังคงให้ Driver Hi-Res ขนาด 40 อีกด้วยครับ รองรับระบบไร้สายคลื่น 2.4 GHz และมีไมโครโฟนแบบ 2 ทิศทางมาให้ด้วยนะฮะ วัสดุตรงที่ครอบหูเนี่ยเป็นแบบ Memory Foam ใส่แล้วสบายมาก ๆ ที่สำคัญรองรับทั้ง PC Xbox One PS4 มือถือและ Nintendo Switch อีกด้วย ก็ความรู้สึกจากการที่ผมได้ลองใช้งานเจ้า headset ตัวนี้จริง ๆ นะครับผมก็ความสบายเนี่ยสบายมาก ๆ จริง ๆ ความสะดวกสบาย แล้วก็ดีไซน์สวยงามมาก ๆ เลยความสวยงามนี่ผมให้เต็ม 10 เลย เพราะว่าด้วยความที่ผมเป็นคนที่ชอบความเรียบหรู High End แล้วก็ดูสวยงามแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมให้ความรู้สึกที่เข้าธีมมาก ๆ เลยแบบอุปกรณ์ของเขาทุกชิ้นเนี่ยการใช้งานจริงระบบเสียงที่ใช้งานจริงจากที่เขาบอกมาค่อนข้างที่จะดีเลยครับผมสำหรับเรื่องเสียงถือว่า คุ้มค่ามาก ๆ เลยกับการที่จะหาเจ้าหูฟังตัวนี้มาครอบครอง ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้แบบผู้ใช้งานทั่วไป หรือว่าผู้ใช้งานระดับนักแข่งเกมฮะถือว่าต้องหามาครอบครองกันเลยทีเดียว ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว gaming set จากแบรนด์ Thermaltake ในวันนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ คีย์บอร์ด headset โต๊ะหรือแม้กระทั่งเก้าอี้ เรียกได้ว่าวันเดียวจุใจกันมาก ๆ นะครับผมรีวิวกันแบบบุฟเฟ่กันเลยทีเดียวสำหรับการใช้งานที่ผมรู้สึกว่าดีมาก ๆ และต้องหามาจับจองให้ได้อย่างแน่นอน ก็ถ้าใครอยากได้ชิ้นไหนก็สามารถไปหาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้ววันนี้นะครับ ทาง KOG Review ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ แต่อย่าเพิ่งหนีกันไป ครั้งต่อไปเราจะไปรีวิวอะไรที่ไหนอย่างไร จะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหน จะดีไซน์สวยงามขนาดไหนแบรนด์อะไร ก็เดี๋ยวมาติดตามกันใน KOG Review EP ต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายฮะทุกคน